สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พาเดินเล่นร้านขนมนะคะ ทุกคนเป็นร้านขนมหวานแล้วก็มีพวกถั่วมีหยังขายนำนะคะ แต่ส่วนมากเลยก็สิเป็นพวกขนมนะคะมื้อนี้พันกับพาน้องอีซ่าย่างชมรอบร้านเลยนะคะ แต่ว่าถ่ายคลิปมาบ่เบิดนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีลูกค้านะคะ บางมุมที่มีลูกค้าก็บ่ได้ถ่ายมานะคะร้านขนมหวานร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายส่งค่ะพ่อค้าแม่ค้าตามร้านค้าน้อยๆนะคะ เพิ่นก็สิมาซื้อนะคะ ตรงนี้นะคะพ่อน้องอีซ่าก็เลยพาพันมาแนะนำนะคะว่าร้านนี้ถ้าสิซื้อขนมหวานหรือว่าคุกกี้ให้มาซื้อร้านนี้ได้ราคาถูกนะคะ เพราะว่าปกติถ้าพันมากับน้องอีซ่าก็สิไปร้านคุกกี้ตรง center อีกร้านหนึงนะคะ ซึ่งราคาเพิ่นก็แพงกว่าหลายนะคะพันสำรวจเบิ่งในร้านแล้วนะคะ ในร้านเพิ่นก็สิมีพวกถั่วนะคะถั่วอบแห้งแบบนี้นะคะ ทุกคน พวกมะม่วงหิมพานต์หยังซี้นะคะ พวกผลไม้อบแห้งแล้วก็ขนมหวาน มีคุกกี้มีเค้กนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะก็สิเป็นพวกเค้กพวกขนมหวานช็อกโกแลตต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถ่ายมาบ่เบิดนะคะมื้อนี้เอาไว้มื้อหลังนะคะสิถ่ายให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งนะคะ ลูกค้าในร้านก็เยอะมากๆเลยนะคะ รู้เลยว่าของขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าหลายนะคะ แต่ละคนเพิ่นก็สิซื้อมาแบบซื้อแบบหลายๆนะคะ ซื้อเป็นแพ็คๆหลายๆอย่างเลยนะคะ ยกกิโลยกกิโลไปเลยค่ะ ซื้อไปขายนะคะ คิดว่าค่ะมื้อนี้พันกับพ่อน้องอีซ่าก็มาซื้อขนมโลคุ้มนะคะ แล้วก็ขนมคุกกี้ให้น้องอีซ่านะคะ นิดหน่อยค่ะ ทุกคนไปกินกับชากาแฟเนาะค่ะ เวลาเฮามาย่างแบบนี้นะคะเฮาก็สิรู้สึกอยากกินนะคะ พี่น้องเวลาเฮาเห็นหลายๆเนาะค่ะ แต่เวลาพอเฮาซื้อไปกินนะคะ กินบ่ได้หลายนะคะ กินได้นิดหน่อยเองนะคะ ขนมหวานแล้วบ้านเฮานะคะก็เป็นแบบว่าบ่ค่อยกินขนมหวานหลายอยู่แล้วนะคะก็พากันย่างชมนะคะย่างดมกลิ่นขนมไปนะคะ ในร้านนะคะกลิ่นขนมหวานตลบอบอวนมากเลยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศร้านขนมหวานมาให้รับชมกันนิดหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปค่ะ